สวัสดีครับผม กล่อง PSI เก่านะครับ เป็นกล่องดาวเทียมรุ่นรุ่นเก่านะครับ ซึ่งมัน มันเสียนะครับ เราก็ จะเอามาทำ inverter นะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดก่อน มันฝุ่นเยอะนะครับ ก็ไขน็อตสองตัวครับ ด้านด้านล่างนะครับ ก็จะเห็นข้างในนะครับ ก็จะมี มีแผงไฟนะ กับแผงบอร์ดนะครับ เราวันนี้เราจะใช้แผงไฟนะครับ นี่ครับแผงไฟ ถึงเสียแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้ามันช็อตมันเสียก็ ก็เอานะครับ ก็ได้เหมือนกัน เพราะเราจะใช้แค่ตัวหม้อแปลงนะครับ เราจะใช้แค่ตัวหม้อแปลงตัวเล็กๆนี่นะครับ แล้วก็ C ตัว ตัวเหลืองนี่ครับ สีส้มๆนี่ครับ เบอร์สองสองสองนะครับ เราจะใช้แค่สองตัวนะครับ ตัวนี้กับตัวนี้ ก็ใช้วิธีใช้แมลง จี้ออกนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวเล็กๆ แล้วก็ หม้อแปลงตัวเล็กนะครับ หม้อแปลงรุ่นนี้จะเป็นลูกสีแดงนะครับ ก็จะมีขา มีอยู่ขาอยู่สี่ขานะครับ ใช้ ที พี ซี หนึ่ง นะครับ ทรานซิสเตอร์ หนึ่งตัวนะครับ มันจะมีขาที่ ทั้งสองฝั่งมันจะไม่เหมือนกันนะครับ จะมีขา T และห่าง เราจะใช้ ที เอ พี สี่หนึ่ง นะครับ ใช้ขากลางต่อเข้าที่ นี่ครับ ที่ขาหนึ่งนะครับ ของหม้อแปลงนะครับ ต่อไปใช้ C เบอร์ สองสองสอง นะครับ ก็จะต่อเข้าที่ขาหม้อแปลงนะครับ ขาด้านล่างนะครับ เป็นขาที่สาม แล้วเข้าที่ขาทรานซิสเตอร์นะครับ ต่อไปใช้ อาร์ หนึ่ง เค นะครับ สีน้ำตาล ดำ แดง ทองนะครับ ก็จะต่อเข้าที่ขา ขา B นะครับ ของทรานซิสเตอร์นะครับ แล้วก็เข้าที่ขา สี่ ของหม้อแปลงนะครับ ต่อไปใช้สายไฟสั้นนะครับ ต่อเข้าที่ขา สี่ แถวล่างนะครับ แล้วก็เข้าที่ขาทรานซิสเตอร์ ที่ขาหนึ่งนะครับ ต่อไปใช้ ขั้วแบตนะครับ ขั้วลบต่อเข้าที่ขาทรานซิสเตอร์นะครับ ขั้วบวกต่อเข้าที่ขา หม้อแปลงตรงนี้นะครับ ขาสี่ ของหม้อแปลงนะครับ เสร็จแล้วใช้ แบต สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ แบตเตอรี่ สามจุดเจ็ด โวลต์ ใส่เข้าไปเลยครับ แล้วก็ แล้วก็ใช้มิเตอร์วัด ปรับไปที่ สองร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ เราใช้มิเตอร์ จิ้มที่ขาหนึ่งและสองนะครับ ของหม้อแปลง ถ้าเข็มขึ้นก็แสดงว่าใช้ได้นะครับ ถ้าเข็มขึ้นก็แสดงว่ามีไฟออกมาแล้วนะครับ ต่อไปใช้ขั้วหลอดไฟนะครับ ก็เอามาต่อใส่ที่ขาหนึ่งและขาสองนะครับ ของหม้อแปลงนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปใช้หลอด สี่วัตต์นะครับ ใช้หลอดไฟ สี่วัตต์ สองร้อยยี่สิบโวลต์ สี่วัตต์นะครับ ใส่เข้าไปครับ แล้วใช้แบตเตอรี่นะครับ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ ใส่เข้าไปครับ มันก็จะติดนะครับผม ติดใช้งานได้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ